เฮ้ย
เอาจังซี่การออกมาหาพี่หาน้องนี่ผู้ใดออกมาก่อนผู้นั้นอยู่ซื่อๆผู้ออกมารุ่นให้เป็นผู้ถาม
ไปหยัง แม่นบ่เดี๋ยวนี้
มันจังแมน เออให้ข่อยขอถามแน่
คือบ่บอก ถามรถ
อยู่บ้านเจ้ามีอาชีพหยัง
คอยเลี้ยงสัตว์
โอ้สมพ่อหน้าตาคือสัตว์หรือไม่เนาะ ธรรมดาคนเลี้ยงสัตว์จะต้องรู้จักภาษาสัตว์เรียบเรียงเสียงสัตว์เป็น
<laughs> เป็น
สัตว์เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดน้ำได้หมด
เมด
สัตว์ฉี่สัตว์เหี่ยวสัตว์ห้องสัตว์ไปใส่มาใส่เฮ็ดคือหมด
เมด
คันเฮ็ดบ่คือเด้
ให้ทุบหำ
เอา ฟังซอยกันเด้อพี่น้อง
เออ
คันบ่คือซอยกันทุ่มหำในห้องเอาจังซี่คันว่าเจ้าคือนั่นข่อยขอฟังเสียงสัตว์น้ำเจ้าจักเสียงแน่
เอ้ย เอาเสียงหยังก่อน
ข่อยอยากฟังเสียงกุ้ง
ขอก็เป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เฮ้ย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 กุ้งหยังดูนี่
กุ้งสุธิราชไม่เขาลองดังก็รอ
โอ้ยหาเอ้ยมันบอกว่าเข้าใจเนาะ
ไม่ยัง
กุ้งน้ำนี่ไหม
กุ้งน้ำเอามาก้อยกินได้อยู่
กุ้งน้ำเนี่ย
ไม่มีเสียงห้องหรือกุ้งน้ำ
เออบาดนี้ข่อยคิดพ่อแล้ว
เฮ้ย
เอาหมูมันมีเสียงในบาดนี้
นี่ยัง
เดือนหาฟ้าหกฝนตกลงว่าน้ำหงห้อยคุ้ยหงหอดบวกคุ้ยหงหอดไห้หน้า
เออ
มีสัตว์ตัวหนึ่งห้องเสียงดังดังม้วนมวน
อีหยังก็สิมวนกัน
ข่อยอยากฟังเสียงเขียดจะหน้า
โอ้ม้วนนั่นหัวแปะๆนั่นน่ะ
เออเขียดจะหน้าหน่อยนี่ละ
เอาผูคือแม่
นี่ผู้กับเมียห้องบ่คือกันอีก
พอแล้วเอาตัวผูก่อนเนาะ
เอาตัวผู้ก่อนเอา เออเออ เป็นเป็นหยัง
เอางูกัดมันหน่วย
<laughs> ห้องโดนอะไรงูกัดโอ้บาดนี่คือคือคือเอาจางน้ำขึ้นบกบาดเนี่ย
ว่างในแม่เว้ย ไปหาหยัง
ข่อยอยากฟังเสียงกับแจ้
เอาตัวละจะขีด
นี่ย่างน้ำจีดีกินเลย
ขีดสามสามขีดกับสองแสน สี่ขีดกับห้าแสนสามขีดเอาผูคือแม่เอา
เอาเอาเอาตัวผูก่อนคือเขาละ
เอาตัวผูตี
เออ
ยืดคอซองเลย
ต้องยังอีก
ซองหาเงีย
เออ โอ้ พอได้ทุบที่หำนี่
<laughs>
กับแก้ครับกับเพี้ยนจีดุน
มันเรียนสูงกว่าเจ้าเด้อ
เอาบานี่เอาตัวแม่บาเนี่ย
ตัวแม่แบบไหน
ห้องอยู่ได้กวนเลิก
เลือกบ้านไหน
เลิกจนจกมาถึงพุ่นละ
เอาแม่กับแม่กัน
โอ้
มันอยู่เลือก
เออ โอ้ โอ้ขึ้นมาอีกยังไง ว้า มันเป็นหยัง
มันนิ่งกัน
เป็นหยังอีก
มันนี่ญาติผัวกันวะ
โอ้ย ข่อยคิดออกแล้วบ่เนี่ย
อะ
ข่อยอยากฟังเสียงกับแก่กระเทย แม่ง
เดี๋ยวหากระเทยแล้วเนาะ
โอ้ย
อุ้ยหาเลยจะถามไปทัวทีมแดนมันไม่ยุติกับแกกระเทย
บ่มีจังไหนแต่คนยังมีกระเทยแหม่
กับแกกระเทยอ่ะ
เออ
เอาเทยกระเทยยันหำแตกยกขาหน้าขึ้นยกขาหน้าขึ้นข้างหนึ่ง
ยกแค่หยัง
โคกหาผู้เบา
เออเอา
โปรยด้วยยิ้ม
โอ้ย โอ้ยเศร้าแน่ ปากจะได้มันคือด่ากล้วยขี่เศร้าไหมเดี๋ยวเว้ย
อิจฉากันแข็ง ห้องเล็กกับแกกระเทย
เออ วะ
คุณเด้อปลาทงหน้าตีสอง นัดกันไม่พอ แต่ว่ากับแก่ฝรั่งแต่มี
โอ้กับแก่ฝรั่งก็มีอีก
วายกิน
มันห้องแบบไหนนี่
กับแก่ฝรั่งอ่ะ
เออ
กับแก่ฝรั่งมันสีหัวสั้นหัวแกงคือปวกนี่ตัว
เออ
โอ้
โอ้
โอ้ อูโอส อูโอส โอเค
ว้า โอ้ยขันเว้าเลี้ยงฝรั่งเว้าเลี้ยงเมียงนอกเมียงหน้าอยู่เนี่ย
ไม่อย่าง
ข่อยบ่อยากฟังเสียงกบเสียงเขียดอยู่เนี่ย
ฟังหยัง
ข่อยอยากฟังเสียงเทคโนโลยีใหม่ๆข่อยอยากฟังเสียงเคียงบิน
โอ้ยที่ท่านสมัยแก เครื่องบินนี่ยัง
เคียงบินต้องทิ่มระเบิดมันจังอึกกระทือคือคม
เจ้าแปลกหูเนาะคันที่ทีมระเบิดบุคลุกนี่เจ้าน่ะมันขึ้นนักข่าวด้วยข่อยสังเกตเบิ่ง
บุคลิก
เออบุคลิก
เออ
ประกาศเจ้าหน่อยนี่
ต้องประกาศจี
แมน
เอากาดกับคันการมาเลยตัวนี้
มาเลยเครื่องบินข่อยบ่คือผู้ใด
เอากาดกับกาดสมมุติสถานแห่งนี้เป็นฐานทัพอเมริกา
ว่าบ่คือ
ตอนนี้อเมริกาส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดใส่กรุงแบบแบบเมืองหลวงของอิรักว่าแล้วเครื่องบินไป ทิมระเบิด ทิมระเบิดลูกที่สอง